บอยท่าพระจันทร์ลั่นผู้ใหญ่หลายคนนายพลพลโทพลเอกโทรมาห้ามกันเต็มเผยความคิดที่มีต่อหนุ่มกรรชัยเปลี่ยนไปหลังเจอกันค่ะเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ดูหรือไม่ก็ผ่านตากันมาบ้างนั่นก็คือการปะทะฝีปากกันของสองเซียนพระชื่อดังอย่างบอยท่าพระจันทร์กับโอ๊ตบางแพปมประเด็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2508 ไม่ผ่าปากเนื้อทองคำว่าเป็นของแท้หรือไม่แท้ซึ่งทุกคนก็น่าจะมีคำตอบของตัวเองกันแล้วในใจค่ะแต่ล่าสุดทางด้านของบอยท่าพระจันทร์นะคะได้ไลฟ์ตอนหนึ่งได้ตอบคำถามคนที่ให้วิเคราะห์หนุ่มกรรชัยหรือพิธีกรรายการโหนกระแสว่าพี่หนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรที่เก่งมากๆคนหนึ่งตัวผมสัมผัสกับพิธีกรมาหลากหลายคนคนที่ผมคิดว่าเป็นคนที่เก่งในสายตาผมคนแรกก็คือพี่ดูสัญญาเป็นพิธีกรที่เก่งมากผมเคยเจอเขา2 ครั้งแล้วเป็นพิธีกรที่เก่งมากคนที่2เท่าที่ผมเจอมาก็คือน้องเปอร์เปอร์สเปกทีฟคนที่3ก็คือน้องโจ้ทำรายการเรื่องรถตอนนั้น3คนที่ผมบอกผมยังไม่เคยเจอพี่หนุ่มกรรชัยผมเพิ่งเจอพี่หนุ่มกรรชัย ผมได้รู้เลยว่าคนที่เป็นพิธีกรเก่งๆแล้วเป็นพิธีกรที่สะกดคนทั้งแผ่นดินได้ผมว่าพี่หนุ่มจัดเป็นเบอร์หนึ่งในความคิดของผมเวลานี้เมื่อก่อนผมคิดว่าพี่ดูเบอร์หนึ่งคนที่2น้องเปอร์คนที่3โจ้เพราะผมยังไม่เคยเจอไม่เคยสัมผัสพี่หนุ่มกรรชัยแต่เจอพี่หนุ่มกรรชัยแล้วผมถึงได้เข้าใจว่าพี่หนุ่มกรรชัยเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมีความเก่งกาจเรื่องการตั้งคำถามรวมถึง skill ในการถามของพี่หนุ่มผมว่าเป็นคนไม่ธรรมดารายการโหนกระแสเป็นรายการอันดับหนึ่งเนื่องจากตรงนี้แหละ ผมเองผมไม่เคยเจอไม่เคยได้พูดคุยเป็นเรื่องเป็นราวกับพี่หนุ่มมาก่อนเลยจนได้มานั่งในรายการโหนกระแสแล้วที่สำคัญก็คือผมไม่เคยคิดว่าผมจะมานั่งอยู่ในรายการโหนกระแสสักครั้งเดียวแล้วต้องบอกตรงๆมีคนบอกผมเสมอผู้ใหญ่หลายๆคนนายพลพลโทพลเอกโทรมากันเต็มเลยบอกผมว่าบอยอย่าไปออกเลยโหนกระแสคุณไปออกเท่ากับคุณให้แสงฝั่งตรงข้ามคุณจะทำให้มันมีที่ยืนทำให้คนรู้จักวงการที่เขาทำพระปลอมของเขานะ ผมบอกว่าปฏิเสธพี่หนุ่มไม่ได้ถามว่าทำไมปฏิเสธรายการโหนกระแสไม่ได้เพราะรายการนี้เป็นรายการที่ดีแล้วเข้าถึงชาวบ้านมากที่สุดเป็นรายการที่ดังที่สุดในชีวิตเท่าที่ผมเคยเห็นมาถ้าผมได้ชี้แจงให้คนทั้งประเทศได้เห็นพระแท้กับพระเก๊ต่างกันยังไงรวมถึงผมเล่นพระแท้แล้วเจอคนเล่นพระเก๊ในสถานการณ์ซึ่งหน้าหรือคนทำพระเก๊ซึ่งหน้าผมจะเอาตัวรอดสถานการณ์แบบนี้ได้ยังไง และนี่ก็เป็นหนึ่งในความคิดเห็นของคุณบอยต่อวงการพระเครื่องไทยและที่มีต่อคุณหนุ่มกรรชัยพิธีกรชื่อดังส่วนท่านผู้ชมล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเราลองมาพูดคุยกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม